วัชพืชเลี้ยงสัตว์ หลักๆ จะมีอยู่ 12 ชนิด ได้แก่ 1. หญ้ารูซี่ เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปี ต้นกึ่งเลื้อยกึ่งตั้ง สามารถเจริญเติบโตในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำได้ ขึ้นได้ดีในพื้นที่ดอน ดินมีการระบายน้ำดี ทนแล้งพอสมควร ทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ ไม่ทนน้ำท่วมขัง ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 2.0 ถึง 2.5 ต้นต่อไร่ปี โปรตีน 7-10% 2. หญ้ากินนีสีม่วง เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปี ต้นเป็นกอตั้งตรง แตกกอดี ใบใหญ่ ใบดกอ่อนนุ่ม เติบโตได้ในสภาพร่มเงา เหมาะสำหรับปลูกในเขตชลประทาน ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 2.5 ถึง 3.0 ตันต่อไร่ต่อปี โปรตีน 8-10% 3. หญ้าอะตราตัม เป็นพืชอายุหลายปี ต้นตั้งเป็นกอ กอใหญ่ใบกว้าง ขอบใบคม ทนต่อสภาพดินที่เป็นดินกรด ทนน้ำท่วมขัง ทนแล้ง ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 2.5 ถึง 3.5 ตันต่อไร่ต่อปี โปรตีน 7-8% ต่อไป หญ้าโรส เป็นหญ้าอายุหลายปี ทนแล้งได้ดี ทนต่อสภาพน้ำขังได้เป็นครั้งคราว ทนต่อการแทะเล็มได้ดี ทนต่อสภาพดินเค็มได้ดีกว่าหญ้าอื่นๆ หลายชนิด ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 2.0 ถึง 2.5 ตันต่อไร่ต่อปี โปรตีน 8-10% ต่อไปหญ้าเนเปีย เป็นหญ้าที่มีอายุหลายปี สายพันธุ์ที่นิยมปลูกคือหญ้าเนเปียแคระ หญ้าเนเปียธรรมดา และหญ้าเนเปียลูกผสม ซึ่งมีสองสายพันธุ์คือหญ้าเนเปียยักษ์และหญ้าบาน่า หญ้าเนเปียแคระสูง 1-2 เมตร แตกกอดี ใบมาก ส่วนหญ้าเนเปียธรรมดาและเนเปียลูกผสมสูง 3-4 เมตร ทุกสายพันธุ์เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง เหมาะสำหรับปลูกในเขตชลประทาน ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 3-4 ตันต่อไร่ต่อปี โปรตีน 8-10% ต่อไปจะเป็นหญ้าแพงโกล่า เป็นหญ้าประเภทเลื้อย อายุหลายปี มีลำต้นทอดนอนไปตามพื้นผิวดิน มีรากเจริญออกมาตามข้อที่สัมผัสผิวดิน และแตกหน่อเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่ ต้นอ่อนจะตั้งตรง แต่เมื่ออายุมากขึ้นลำต้นจะทอดนอนไปตามผิวดิน ปกคลุมดินที่ได้หนาแน่น ลำต้นมีขนาดเล็ก สูง 4-60 เซนติเมตร ไม่มีขนใบดก อ่อนนุ่ม มีลักษณะเล็กเรียวยาว ไม่สามารถผลิตเมล็ดพันธุ์ได้ จึงขยายพันธุ์โดยท่อนพันธุ์ หญ้าแพงโกล่าเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ชุ่มชื้น มีฝนตกเฉลี่ยมากกว่า 1,000 มิลลิเมตรต่อปี ขึ้นได้ในดินหลายชนิดตั้งแต่ดินทรายจนถึงดินเหนียว ทนแล้งได้ดีพอสมควร แต่สามารถเจริญเติบโตได้ในพื้นที่ชื้นแฉะชุ่มน้ำ ทนน้ำท่วมขัง ต่อไปเป็นถั่วฮามาต้า ถั่วฮามาต้าอายุ 2-3 ปี มีทรงพุ่มเตี้ยตั้งตรง เหมาะปลูกในพื้นที่ดอน ทนสภาพแห้งแล้ง เจริญเติบโตได้ดีตั้งแต่ดินทรายจนถึงดินร่วนปนเหนียว ทนแทะเล็มและเหยียบย่ำ ไม่ทนสภาพชื้นแฉะและน้ำท่วมขัง ให้ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 1.5 ถึง 2.0 ตันต่อไร่ต่อปี โปรตีน 16-18% ต่อไปเป็นถั่วท่าพระสไตโล เป็นถั่วที่อายุสั้น 2-3 ปี มีทรงพุ่มตั้ง ขนาดต้นและทรงพุ่มใหญ่กว่าถั่วฮามาต้า ต้านทานโรคแอนแทรคโนส แต่ไม่ชอบดินเค็มและดินด่าง ค่า pH มากกว่า 8.5 ไม่ทนต่อการแทะเล็มเหยียบย่ำหรือการตัดบ่อยๆ ให้ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 1.5 ถึง 2.5 ตันต่อไร่ต่อปี การปลูกต่อไปเป็นถั่วคาวานเขต เป็นพืชฤดูเดียว เถาเลื้อยใบดก มีสัดส่วนของใบมากกว่าลำต้น และเมื่อแห้งใบจะไม่ร่วงหล่นง่าย เหมาะสำหรับใช้ทำถั่วแห้งอัดฟ่อน จะให้ผลผลิตน้ำหนักแห้งประมาณ 1 ตันต่อไร่ มีโปรตีน 14-18% ต่อไปเป็นถั่วไมยรา ถั่วไมยราหรือถั่วเดสแมนทัส หรือเฮดลูเซอร์ เป็นพืชที่มีอายุหลายปี เป็นไม้ทรงพุ่มค่อนข้างตั้งตรง สูง 2.0 ถึง 3.5 เมตร ใบและดอกคล้ายกระถิน แต่มีขนาดเล็กกว่า เจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ในดินเหนียวที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างสูง ไม่ทนต่อสภาพน้ำท่วมขังและดินกรดจัด ให้ผลผลิตน้ำหนักแห้ง 2-3 ตันต่อไร่ต่อปี มีโปรตีนประมาณ 17% ต่อไปเป็นกระถิน กระถินเป็นพืชที่ขึ้นได้โดยทั่วๆไป เป็นไม้ยืนต้นปัจจุบันมีกระถินยักษ์หลายพันธุ์ที่มีโปรตีนสูง สัตว์ชอบกิน นิยมให้กินทั้งในรูปของกระถินสด และทำใบแห้งสำหรับผสมในอาหารข้น ซึ่งในใบกระถินแห้งจะมีโปรตีนประมาณ 24% ถ้าให้กินสด ควรให้ผสมกับหญ้าสดหรือหญ้าแห้งประมาณ 3-5 กิโลกรัมต่อวัน ไม่ควรให้กินกระถินอย่างเดียวกับสัตว์ เพราะในกระถินมีสารมิโมซีน ซึ่งถ้าได้รับมากจะทำให้เป็นพิษ โดยมีอาการขนร่วง ต่อมไทรอยด์ขยายโตผิดปกติ แต่อย่างไรก็ตามในโคมักไม่ค่อยพบอาการเป็นพิษมากนัก ต่อไปจะเป็นการแยกลักษณะของการเจริญเติบโตและชนิดของหญ้าในแต่ละชนิด ลักษณะการเจริญเติบโตขึ้นได้ดีในที่ลุ่มน้ำท่วมขังได้แก่หญ้าแพงโกล่า ไม่ทนต่อน้ำท่วมขังได้แก่หญ้ารูซี่ ถั่วฮามาต้า ถั่วไมยรา ทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ได้แก่หญ้ารูซี่ หญ้ากินนีสีม่วง หญ้าแพงโกล่า ถั่วฮามาต้า ไม่ทนต่อการเหยียบย่ำของสัตว์ ได้แก่ถั่วท่าพระสไตโล ถั่วลิสงเถา เจริญเติบโตในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำได้ ได้แก่หญ้ารูซี่ ทนต่อสภาพร่มเงาได้ดี ได้แก่หญ้ากินนีสีม่วงและถั่วลิสงเถา ไม่เหมาะสำหรับทำหญ้าแห้งได้แก่หญ้าเนเปียร์ ข้อสอบสวนดุสิตรอบทั่วไปปี 59 วัชพืชเลี้ยงสัตว์ที่เจริญเติบโตได้ในพื้นที่ ชื้น แฉะ ชุ่มน้ำ และทนน้ำท่วมขัง คือข้อใด ข้อนี้ตอบหญ้าแพงโกล่า ข้อต่อไป พืชชนิดใดที่มีเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูงที่สุด ข้อนี้ตอบกระถิน เพราะมีโปรตีน 24% หญ้ากินนีมีโปรตีน 8-10% หญ้าเนเปียมีโปรตีน 8-10% หญ้ารูซี่มีโปรตีน 7-10% ข้อต่อไป วัชพืชเลี้ยงสัตว์ที่ไม่ทนต่อสภาพน้ำท่วมขังคือข้อใด ข้อนี้ตอบขอไข่หญ้ารูซี่